สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอย้อนเวลากลับไปสักช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หรือเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในสมัยนั้นผมก็ยังเป็นเด็กวัยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ในตอนนั้นก็ได้มีละครตอนเย็นเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพด ละครเรื่องนี้บอกได้เลยว่าโด่งดังเป็นอย่างมาก และจากความโด่งดังของละครเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายในสมัยนั้นที่ได้ดูละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพด จะต้องพากันทำไม้ตะพด แล้วก็เอามาต่อสู้กันอย่างแน่นอนนะครับ ทางด้านฝั่งพระเอกก็จะมีคุณวัชระสิทธิกุล ฝั่งผู้ร้าย ซึ่งคนที่รับบทร้ายในเรื่องนี้ก็คือคุณเจนนาถภูมิ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเล่าประวัติของคุณเจนนาถภูมิ คุณเจนนั้นมีชื่อจริงว่านายปองภพอิ่มเขียว ชื่อเดิมก็คืออรุณอิ่มเขียวนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อย เกิดที่อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งคุณเจนก็จะมีผลงานทางด้านจอแก้วมากมาย เช่นเรื่อง ตีใหญ่ ซีอุย ลูกผู้ชายไม้ตะพด ไอ้ซอใจซื่อ ไอ้ทีมมวยไทย ตุ๊กแกผีเป็นต้นนะครับ ซึ่งบทบาทส่วนมากที่ได้รับก็จะเป็นบทสมทบหรือบทร้ายมากกว่า คุณเจนนั้นในสมัยเป็นเด็กก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดธรรมจริยาวาส ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด และจากนั้นก็ได้ย้ายมาเรียนต่อที่วัดเทวสุนทรในกรุงเทพ จนกระทั่งอายุ สิบเจ็ด ปี ก็ได้เข้าเรียนวิชาการแสดงหลักสูตรการแสดงชั้นสูงในชั้นขั้นมูลฐานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ของสมาคมนักแสดงอาชีพแห่งประเทศไทย และก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการละครครั้งแรกกับค่ายกันตนาเรื่องไอ้ซอใจซื่อ ซึ่งแสดงคู่กับคุณถาปกรณ์ดิษยนันท์ คุณเจนนั้นถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกของนักแสดงและผู้กำกับชั้นครูก็คือป้าต้อย สุพรรณบุรณพิมพ์ และครูฉลวยศรีรัตนา ในเวลาต่อมาก็มีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ แผ่นดินวิปโยค เกวียนหัก เป็นต้น หนังและละครที่คุณเจนนาถภูมิแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังบู๊ ละครบู๊นะครับ ฉะนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกับเสียงปืน เสียงระเบิดที่ดังมากๆ ซึ่งสาเหตุนี้เองนะครับ ที่ทำให้ดารานักแสดงหลายๆท่านมักจะประสบกับปัญหาในเรื่องของสุขภาพกันหลายคน รวมทั้งคุณเจนนาถภูมิด้วย ซึ่งในสมัยก่อนก็ต้องยอมรับนะครับว่าบทบู๊ บทเสี่ยงตายนะครับ บทเสี่ยงเสี่ยง การ safety นะครับ ความปลอดภัยให้กับนักแสดงนั้นไม่ได้เข้มงวดเหมือนกับในสมัยนี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดารานักบู๊หลายๆท่านนะครับ พอเริ่มแก่ตัวขึ้นมาร่างกายที่ใช้อย่างสมบุกสมบันในสมัยนั้น ก็ส่งผลในตอนแก่นะครับ อย่างเช่นคุณอาลักษณ์อภิชาติเป็นต้น และคุณเจนนาถภูมิก็ได้เจอปัญหาของเอฟเฟกต์ที่ทำให้เกิดเสียงดังเช่นเสียงปืนเสียงระเบิด ก็อย่างที่บอกนะครับ ในสมัยก่อนนั้นไม่ได้มีการ safety ที่ดีเหมือนกับสมัยนี้ ซึ่งหนังละครที่คุณเจนเล่นส่วนมากก็จะเป็นหนังบู๊ละครบู๊เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพอเจอกับเสียงดังนานๆเข้าก็ทำให้เขามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับหูคุณเจนนั้นก็ได้เกิดอาการหูดับถึงขั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับจากปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของหูนี่เองทำให้คุณเจนนาถภูมิในตอนนั้นไม่มีงานในวงการบันเทิงเข้ามาเลยและก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอื่นๆที่ตามมาอีกมากมายนะครับฉะนั้นเราไม่ได้รู้เรื่องราวความเครียดปัญหาของคุณเจนที่ถาโถมเข้ามานะครับจึงทำให้คุณเจนนาถภูมินั้นเกิดความเครียดเป็นอย่างมากหลังจากนั้นชื่อเสียงของคุณเจนก็เริ่มห่างหายไปจากวงการแล้วก็มาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับข่าวการเสียชีวิตของดารารุ่นเก่าก็คือคุณเจนนาถภูมิซึ่งตามข่าวระบุว่าคุณเจนนาถภูมินั้นเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อคืนวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สี่ทุ่มด้วยปัญหาทางด้านสุขภาพที่ป่วยเรื้อรังมานานหลายปีและก็หลายโรคนะครับสิริอายุได้ หกสิบสาม ปีซึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับเรื่องราวของคุณเจนนาถภูมิดาราดังในอดีตถ้าหากว่ามีตรงไหนไม่ถูกไม่ต้องคุณผู้ชมสามารถโต้แย้งได้นะครับที่คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ